โอ้โห นี่ไงฮะ ใครถามถึงลีนะ เดี๋ยวผมจะสอนให้ว่าลีเซิร์ฟนี้มันจะโดนอะไรนะครับ แล้วมันจะเล่นได้อยู่ไหม มารอดูตานี้เลยฮะ ผมบอกเลย ของแช่ ผมจะสับให้มันเป็นหมูเลยฮะ ครั้งแรกผมต่อให้เขาแหละฮะ รอรอบนี้เราเอาจริงละ ผมให้โอกาสมันแค่2รอบ อันนี้เอาจริงละ รอดูเลย 3รอบแล้ว เป้ง ตลกเหรอ แรงนะกลิ่นตัว อาบน้ำบ้าง ไม่ใช่นายหรอก โอ้ โทษทีวะน้อง อ้าวเฮีย กูรอขาแป๊บ แปลกๆว่ะ พี่ว่า นะ แป๊บหนึ่ง อุ๊ย ฮิวเหรอ เลือดเท่านั้นก็ไม่ช่วยเองรอดจากพี่หรอกครับ อุ๊ย อุ๊ย เองจะมังกรใส่พี่ปะล่ะ คือถ้าเองมังกรใส่พี่ก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่อะ ไปก่อนไอ้พี่ <laughs> อาวุธรีมาอัพสกิลอะ แรงมาก เนี่ยฮะ มันจะโดนสับเป็นหมูนะ อ้อมไปไหน ภูมิมึงอ้อมไปไหนอะ แม่งอ้อมโลกเลยเฮียตีนะ หุยเจ็บจัง เล่นแรงกันหนู โอ้ my god ฮู้ <laughs> จากโชว์เฉย ไอ้เหี้ยพี่หาวงเวียนกลับรถไม่เจอน้องพี่หายูเทิร์นอยู่ เหี้ยมาก ทำไมครับน้อง โอ้ย ทำไมอ่ะ ปกติมันต้องได้อะมันกดการชานได้ยังไงอ่ะปกติผมตีมันมันไม่เคยกดกันผมได้นะ ตลกเกินไปแล้ว ฮะ อ้อมีใจครู โอ้โอ้ ลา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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห ลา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 โอ้โหโอ้โห แม่ มันพูดไม่หนู อ๋อ อ๋อไว้ก่อน ดันกูตกด้วยได้เดี๋ยวพี่จะเผยธาตุแท้ของพี่แล้วนะ พี่ตายหลังอะน้อง โดเกบบี้มี ออคาน่า อ๋อมี แต่ไม่ได้อัพฮะ ตัวก็ไม่ได้อัพด้วย น่าจะได้ใช้แบบรอบหน้าฮะ อีกฝั่งมา skill สองรอบแล้วยังไม่ได้ใช้เลยอะไรเงี้ย โอ้เชี่ย โอ้ my god โอ้ โอ้โห โอ้โห คือกะไม่ให้กูแก้ตัวไอ้ซ่าโอ้ยกูตกกูไปแล้วไปตามล่าหาอาวุธก่อน ไอสัตว์เอ้ยรู้สึกความรู้สึกนี้มันแบบเหมือนตอนที่เจอยีเลยว่ะทุกคนขอนั่งตึงขอนั่งเม้มแบบนึง คือไม่เคยแพ้ไงจะมาแพ้เพราะอย่างนี้ไม่ได้นะ เราจะไม่เล่นแบบ Dead Time นะครับ ก็เท่านั้นแหละ โอเคเห็นแล้วน้อง เดี๋ยวพี่ขอติ้งก่อน อ้าวเราเจอลีเหรอเนี่ย อีกแล้วป่ะ โอเค เอ้าเฮียทำไมทีสุดท้ายไม่โดนวะ โอเค เหลือหัวกับหลังนะฮะ โอ้ ใช้หัวมันใช้หัวไปแล้วนะฮะ หัวกับ SD ป่ะ SD น่าจะไม่มา แต่น่าจะใกล้ละ โอ้โหเหลือหลัง ไม่น่าตายนะฮะ โอเค เสื้อหนึ่งวิ โอเค ก็มีกันหมดฮะ เซิร์ฟนี้หลากหลายครับหลากหลาย ก็แล้วแต่คนที่เราเจอฮะ แต่ก็ไม่กี่ตัวหรอกครับ คือถ้าจะหาตัวแบบว่า ตัวนอก meta อะไรเงี้ยยากหน่อย เพราะคนที่นี่เขาเล่นตาม meta กันหมดฮะ
This is the future.
โอเค พี่บิ๊กเบิ้ม พี่บิ๊กเบิ้มหยอก พี่บิ๊กเบิ้มหยอก รอดไปมึง โอเค ได้หัวกับเสื้อมานะครับเหลือหลัง กับ หลังอย่างเดียว โอ้โห เหลือหลังจริงด้วย
This is the future. Human error.
โอเค ครับ จังไรแบบตัวเดียวคุสนากิกับไอโอริโอ้โหอันนั้นเกินไปครับอันนั้นคือต้องใช้ฝีมือไงอันนี้ไม่ต้องครับ ผมยกตัวอย่างอย่างฟินิกซ์ฮะ ชื่อตัวปัญญาอ่อนไหมครับปัญญาอ่อนครับและ gameplay ปัญญาอ่อนไหมครับปัญญาอ่อนครับ ถามแพ้ไหมแพ้ครับ เพราะตัวมันปัญญาอ่อนครับใช่ครับมันจังไรด้วยฮะ โอเค เบรกแตกอะพี่ ตัวมันมี input ภูมิน้องให้อภัยพี่หน่อยอะไรนะเดี๋ยวพี่มองไม่เห็นน้องแป๊บนึงนะ พี่ขอโฟกัสกับน้องลีตัวนี้ก่อน โอ้โห คือกะจะยิงพวกนี้อ่ะช็อตเมื่อกี้คือรู้แหละว่ายังไงก็ทัน โหกูนึกอยู่ภาคใต้เฮีย อ้าว คิดไม่ซื่อนะเราอ่ะ อ้าวเฮียแล้ว โอ้โห ว้าวว้าวว้าว กูทำได้ไง กูนี่แม่งเทพจริงๆอ่ะ โอ้โหก็แผ่นมันเป็นรอยอะน้อง โอ้เชี่ยชิบหายแล้ว ก็แผ่นมันเป็นรอยอ่ะ เปี้ยงไอสัตว์ตลกตลก กูรอดได้ยังไงอะทุกคนโอ้โห my god โอ้โห ก็แผ่นมันเป็นรอยอะเนาะก็แผ่นเป็นรอยอะ มันจะเกินไปหรือเปล่าวะ